สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าช่วงเวลานี้มีคนกำลังเผือกเรื่องของเราอยู่บ้างหรือเปล่า <laughs> อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ดูคำทำนายกันว่ามีคนกำลังให้ความสนใจเรื่องของเราอยู่บ้างหรือเปล่าเนอะมีคนมาเผือกเรื่องเราหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกสามกองแล้วกันนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามอ่ะ กองที่หนึ่งนะกองที่สองและกองที่สามค่ะ อืม <laughs> เล็งเล็งอ่านะโอเคนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับรู้สึกสดชื่นแล้วก็หลับตานะคะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่นหายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคเนาะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าช่วงเวลานี้มีคนกำลังเผือกเรื่องคุณอยู่บ้างหรือเปล่า <laughs> นะ เออ มีหรือเปล่านะ หากคุณสับสนนะให้ฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะคะหากคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้นะใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งต่อด้วยกองที่สองและกองที่สามนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าช่วงนี้มีคนเผือกเรื่องของคุณบ้างหรือเปล่าเออมาดูกันนะคะ ว่าช่วงนี้มีคนเผือกเรื่องของคุณบ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยสิจ๊ะ อืม สามถึงห้าใบนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยใบที่หนึ่งมาค่ะ อืมใบที่สองมาค่ะ อืมใบที่สามมาค่ะ อืม ใบที่สี่มาค่ะ <laughs> ใบที่ห้ามาค่ะโอ้โห นี่คุณ รู้ตัวหรือเปล่า ตอนนี้มีคนกำลังเผือกเรื่องคุณอยู่นะคะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตของคุณช่วงนี้ดูมันเหมือนกับว่าจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ๆ จุดดีๆ กำลังมีคนให้ความสนใจชีวิตคุณอยู่นะคะ มีโคนันนะ เอ่อ นักสืบโซเชียลอะไรต่างๆที่มาเผือกเรื่องของคุณอยู่ กำลังสนใจใคร่รู้ชีวิตของคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไง นะ ทำอะไร ทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จนะ มีอะไรที่น่าสนใจที่อยากจะเอาไปเม้าท์มอยบ้างหรือเปล่านะ มีคนกำลังสนใจชีวิตของคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ กำลังขุดคุย กำลังพยายามหานะ หาช่องทางเอาไปอาจจะเม้าท์มอยนินทาอะไรต่างๆนะ แต่ต้องบอกเลย หาแล้วหาไม่ได้ <laughs> หาแล้วหาไม่ได้ หาแล้วหาไม่ได้แล้วปวดหัวนะ หาไม่ได้แล้วปวดหัวเขาหาไม่ได้นะ หาเรื่องที่จะตำหนิคุณไม่ได้แล้วปวดหัว เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ มีคนสนใจใคร่รู้ชีวิตของคุณหรือเรื่องราวชีวิตของคุณค่อนข้างมากนะ เออ อาจจะด้วยชีวิตของคุณช่วงเวลานี้มันมีโอกาสดีๆเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือว่าแต้มบุญสูงเนาะ เออ หยิบจับทำอะไรมันดูประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะ มันก็เลยทำให้ใครบางคนหรือกลุ่มใครบางคนสนใจใคร่รู้ชีวิตของคุณเหลือเกินนะ อาจจะพยายามเม้าท์มอยหอยสังนะ พยายามที่จะเสาะหาสืบหาข้อมูลอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณ เผือกเรื่องของคุณนะ ขดคุยดูนู่นดูนี่นะ แล้วเอามานั่งจับกลุ่มนะ เม้าท์มอยนินทากัน แต่ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเหล่านั้นน่าสงสารนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีเหมือนกันกับคุณ หรือว่าอยากจะมีชีวิตดีเหมือนกับคุณ แต่ยังทำไม่ได้นะ หรือว่าไม่สามารถทำได้ ก็เลยหาวิธีทางลัดที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นหรือสบายใจขึ้นโดยการหาจุดด้อยของคุณเอามาพูดคุยกันให้มันสนุกปากไปอย่างนั้นเองนะ เออ เพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้อย่าได้ให้ค่า อย่าได้ให้คุณค่า อย่าได้สนใจ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพอเขาพยายามที่จะหาจุดด้อยของคุณนะ แล้วหาไม่ได้สุดท้ายปวดหัวเองนะ สุดท้ายไม่สบายใจเอง สุดท้ายเครียดเองนะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่ามีคนกำลังเผือกเรื่องของคุณอยู่ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจาก เผือก <laughs> นอกจากเผือกนะคะ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็หาจุดด้อยจุด จุด เสียของคุณได้ยากด้วย ยิ่งทำให้เขาปวดหัว แล้วก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกเครียดด้วยนะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ากลุ่มคนที่เขากำลังเผือกเรื่องของคุณอยู่ ต้องบอกว่าเขาว่างนะ ไม่มีอะไรทำนะ หรือพยายามที่จะหาอะไรพูดคุยให้สนุกปากเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ผ่อนคลายขึ้นสบายใจขึ้นเท่านั้นเอง เพราะนั้นเมตตาอโหสิกรรมให้เขาไปอย่าได้ใส่ใจ เพราะชีวิตของคุณมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆรออยู่ อย่าไปให้ค่านะ แสดงว่าชีวิตของคุณโดดเด่นและมีคุณค่ามาก จนเป็นที่โดดเด่นทำให้ใครหลายๆคนสนใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นจงขอบคุณเขาไปที่เขานินทาหรือว่าเผือกเรื่องของคุณ เพราะแสดงว่าชีวิตของคุณมันโดดเด่นและน่าสนใจ จนใครๆก็ต้องให้คุณค่าให้เวลานะ หรือว่าเสียเวลามานั่งสืบเสาะค้นหา แล้วก็มานั่งพูดถึงแบบนี้เนอะ ใครแล้วคุณนายอย่าลืมพิมพ์นาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ แชร์ออกไปขอบคุณนะ ขอบคุณขอบใจที่ใส่ใจ มีเวลาเอาเวลาที่มีคุณค่าของเขามาเผือกเรื่องของเรา ขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของคุณมีชีวิตของเราเนาะมีค่าเหลือเกินที่ทำให้เขาใส่ใจได้ขนาดนี้ ขอบคุณนะ อ่ะ ต่อมาค่ะกองที่สองกันบ้างนะ มาดูสิว่ามีใครกำลังเผือกเรื่องของคุณบ้างหรือเปล่าอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิ ขอดูพลังงานหน่อยสิ มีใครกำลังเผือกเรื่องของคุณอยู่บ้างหรือเปล่า อ่ะ ใบที่หนึ่งมาค่ะ อืม ใบที่สองมาค่ะ ใบที่สามมาค่ะ ใบที่สี่มาค่ะ โอ้ ใบที่ห้ามาค่ะ โอเค คุณรู้หรือไม่ คนเก่าๆ ใครเก่าๆ กำลังเผือกเรื่องของคุณอยู่นะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย แฟนเก่า คนคุยเก่า ใครเก่าๆ เนี่ยกำลังเผือกเรื่องของคุณมากๆเลย เออ เป็นไปได้เหลือเกินว่าเลิกกันไปแล้ว ห่างไกลกันไปแล้ว ไม่ได้สนใจกันแล้ว แต่เสียดายขึ้นมา เออ เสียดายขึ้นมา ฟาดงวงฟาดงา ก็เลยมาเผือกเรื่องของคุณ อยากรู้ว่าคุณมีใครคุยอยู่ไหม อยากรู้ว่าคุณแฮปปี้ดีอยู่ไหม อยากรู้ว่าชีวิตของคุณมันเป็นยังไง ก็เลยเผือกเรื่องของคุณนะ ไปตามส่อง ไปตามไล่ดูคอมเมนต์ ไล่ดูคนที่กดไลค์กดหัวใจ ไล่ดูว่าใครมาคอมเมนต์พูดคุยอะไรกับใครกับคุณบ้าง แล้วคุณไป คอมเมนต์หรือพูดคุยอะไรกับใครบ้างนะเผือกเรื่องคุณขุดคุยเรื่องคุณนะเพราะอยากจะรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเสียดายคุณขึ้นมายังไงล่ะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนที่เคยคุยเคยคบนะแฟนเก่าคนคุยเก่าที่เคยคุยคุยกันอยู่และห่างหายกันไปตอนนี้เผือกเรื่องคุณแบบไม่รู้หายเพราะว่าเสียดายคุณขึ้นมาเออ นะดูจากพลังงานตรงนี้เศร้าละเสียใจละนะเออเสียดายขึ้นมาเสียใจขึ้นมาก็เลยขุดคุยยิ่งเห็นชีวิตของคุณดีโดดเด่นมีออร่ามีราศีมีคนให้ความสนใจคุณมากมายเหลือหรือดีก็รู้สึกว่าอยากจะมีคุณ เข้ากลับเข้ามาในชีวิตทันทีทันใดเออก็เลยเผือกร้อนเลยทีนี้ร้อนรนทนไม่ได้เผือกนะเออคอยติดตามคอยส่องคุณทุกทุกช่องทางแล้วก็ดูคอมเมนต์ดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะเพราะว่าร้อนรนทนไม่ได้อยากรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงอยากรู้ว่าใครมาจีบคุณอยากรู้ว่าคุณไปจีบใครเพราะว่ามันร้อนรนทนไม่ไหวต้องบอกเลยว่าเสียดายคุณมากๆในเวลานี้เออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณและเป็นการส่งสัญญาณบอกเขาว่ารู้นะว่าเผือกเรื่องของฉันอยู่นะอืม <laughs> อ่ะสุดท้ายมาดูกันค่ะว่า มีใครเผือกเรื่องของคุณอยู่บ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยซิมีใครเผือกเรื่องของคุณอยู่หรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยใบที่หนึ่งมาค่ะ อืมใบที่สองมาค่ะ ว้าวใบที่สามมาค่ะ ว้าวใบที่สี่มาค่ะ ว้าวใบที่ห้ามาค่ะ โอ้โห คุณเป็นคนที่มีดวงชะตาโดดเด่นมากเลยนะช่วงเวลานี้ มีโอกาสว่าช่วงนี้คุณหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือเป็นไปได้ว่ามีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูตลอดเวลานะมีดวงชะตาที่โดดเด่นมีโอกาสมีชื่อเสียงนะมีความโด่งดังมีความเด่นดังมีชีวิตที่ดีชีวิตที่แฮปปี้ชีวิตที่มีความสุขทำให้ช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินว่ามีคนเผือกเรื่องของคุณอยู่เพราะว่าเห็นชีวิตของคุณดีเหลือเกิน นะเออไอคนที่เคยนะมีปัญหากับคุณในอดีตนะเขาอาจจะอยากรู้ว่าชีวิตของคุณดียังไงไม่มีความทุกข์เลยหรือไงนะดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เคยมีปัญหากับคุณในอดีตนะเขากำลังอิจฉาชีวิตคุณอยู่นะและกำลังเผือกเรื่องคุณอยู่เห็นชีวิตของคุณนะดีขึ้นก็มาดูมาส่องนะอยากรู้ว่าชีวิตของคุณ มีทำไมถึงมีความสุขอย่างนี้ทำไมชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างหรือบางครั้งบางทีไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะคนที่เคยมีปัญหากับคุณตอนนี้มีโอกาสว่ากลับมาส่องคุณเพราะอยากจะรู้ว่าชีวิตของคุณมันเป็นยังไงบ้างมีความทุกข์บ้างไหมชีวิตเป็นยังไงนะชีวิตแฮปปี้ดีหรือเปล่านะเออมันเหมือนกับว่าเขาสนใจชีวิตของคุณนะอยากจะเผือกเรื่องของคุณเพราะอยากจะรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงนะคนเก่าๆที่เคยมีปัญหากับคุณในอดีตนะคะนะคนเก่าๆใครเก่าๆนะ อาจจะเป็นคนคุยแฟนหรือเพื่อนฝูงใครที่เคยมีปัญหากับคุณก็แล้วแต่ที่เคยมีปัญหากันในอดีตต้องบอกเลยช่วงเวลานี้มาเผือกเรื่องของคุณเพราะนึกถึงขึ้นมาอยากรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ห่างหายนะหรือที่ที่ไม่ได้พบเจอหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้เจอกันนะชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างเขาอยากจะรู้อยากจะเผือกเรื่องของคุณเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยเขาอาจจะเป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งของคุณก็ได้เป็น เอฟ ซี ของคุณก็ได้นะเพราะอยากจะรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงช่วงนี้ก็เลยมาเผือกเรื่องของคุณมาตามส่องมาตามดูนู่นนี่นั่นชีวิตของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะอยากจะรู้อยากจะเผือกอยากจะ รับรู้ชีวิตของคุณเท่านั้นเองนะดูจากพลังงานตรงนี้นะเพราะว่าชีวิตเขาเป็นไปได้ว่าชีวิตเขา มันก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีแต่ก็อยากรู้ว่าคนที่เคยมีความรู้สึกไม่ดีต่อกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนนี้เป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงอยากจะรู้อะเผือกอะว่างอะนะก็เลยอยากจะรู้ขึ้นมามีโอกาสเหลือเกินว่าเขามาส่องโซเชียลของคุณทุกช่องทางเพราะอยากจะรู้ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะเออ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะเพื่อยืนยันรับคำนายของคุณแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณบอกเขาให้รู้ว่ารู้นะว่ามะเผือกอยู่ชีวิตฉันสุขสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะเนาะ โอเคใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะนะคะแล้วก็ส่งคำทำนายนี้ไปบอกเขาด้วยว่าฉันสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งของฉันนะจ๊ะขอบคุณนะเออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย